วันนี้จัดเต็มให้กับทางงานโอท็อปนะคะ
อ่าตอนนี้ก็กำลังโรยผงซักฟอกนะคะวินไวส์ ลงในคูระบายน้ำค่ะ
เพราะเมื่อกี้จัดไปถุงหนึ่งกลิ่นมันก็หาย
อ่า ไม่น่าเชื่อจากกลิ่นที่ค่อนข้างจะรุนแรงแบบกลิ่นหมักหมมนะคะก็
เหมือนจะ
เริ่มจะบรรเทาแล้วก็จางหายไปค่ะตอนนี้ นี่จะเป็นถุงที่สองนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะสะสมหนักมาก
เยอะมาก แล้วน้ำเริ่มที่จะไหลเห็นไหมฮะ
อ่า
น้ำเริ่มที่จะไหลได้แล้วเมื่อกี้น้ำยังขังอยู่ตอนนี้
เออ อ่ะดูดูดู
ย่อยไขมันนะคะที่ตกตะกอนอยู่ในคูน้ำแล้วก็สามารถที่จะพาน้ำมาน้ำเริ่มจะไหลได้แล้วเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ ใช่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 นี่
เมื่อกี้น้ำจะไม่ไหลเลยน้ำจะขังนิ่งอยู่กับที่ฮะ
ใช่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  อ๋อพอมันมีการย่อยสลายมันก็จะไปได้
ใช่ใช่มันก็ไป
โอเค อ่า โอเคค่ะ
โอเคสุดยอดค่ะ